Je t'aime. Mi corazón.
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับไออีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะไอก็จะมารีวิวครีมที่ถูกแล้วก็ดีมีขายใน เซเว่น อีเลฟเว่น นะคะ ก็คือครีมซองในเซเว่นตัวนี้นั่นเองค่ะอ้าวหันผิดด้านจ้าตัวนี้จ้า ตัวนี้คือ snowgirl วิตามินซี and Peptide Gel นะคะทุกคนก็คือเขาเป็นครีมซองที่มีขายในเซเว่นนะคะ เป็นครีมแบบหน้าตาแบบนี้เลยนะคะทุกคนจริงๆแล้วมันเป็นเจลแหละทุกคนมันเป็นเจลวิตามินซีที่เขาบอกว่าเข้มข้นนะคะ เก้าสิบเก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะทุกคนหลักๆเลยก็คือเขาเนี่ยจะช่วยในเรื่องความกระจ่างใสนะคะ ช่วยผลัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วเนี่ยแล้วก็ทำให้หน้าเราดูแบบกระจ่างใสขึ้นดู bright ขึ้นนะคะแล้วก็ช่วยลดเลือนจุดด่างดำแล้วก็ชะลอริ้วรอยด้วยนะคะ packaging เขาก็ทำออกมาค่อนข้างน่ารักนะคะทุกคนก็คือมีฝาเปิดทางด้านนี้นะคะเหมาะสำหรับคนที่แบบว่าเออพกพาไปไหนแล้วมันสามารถใช้งานได้ง่ายไงแล้วเนื้อเขานะคะทำออกมาค่อนข้างดีเลยนะคะทุกคนมันจะเป็นเนื้อเจลใสๆแบบนี้ค่ะทุกคนมันเป็นใสๆแบบอมส้มนิดนึงนะคะเวลาที่เราทาลงไปบนผิวแล้วเนี่ยมันจะให้ความชุ่มชื้นกับผิวได้ดีมากๆแล้วมันก็จะซึมเลยไม่ทิ้งความเหนอะหนะไว้บนผิวเลยนะคะทุกคนนี่ เห็นปะ เนี่ยมันจะยังมีความฉ่ำๆผิวอยู่แล้วตัวนี้นะคะทุกคนเขาจะมีกลิ่นหอมส้มอ่อนๆนะคะ เออคือมันเป็นกลิ่นหอมส้มอ่อนๆมากๆเลยนี่เนี่ยค่ะทุกคนเห็นไหมอาทาไปแป๊บเดียวปุ๊บมันแห้งเลยเห็นไหมคือมันไม่ทิ้งความเหนอะหนะไว้บนผิวนะคะแล้วเวลาเราทาลงไปอย่างเงี้ยสัมผัสที่ได้ก็คือมันจะรู้สึกเย็นๆหน้านิดนึงเวลาใช้ก็คือรู้สึกสดชื่นเห็นมันมาเป็นครีมซองแบบนี้นะคะทุกคนแต่ว่าสารสกัดของเขาเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะคะทุกคนก็มี lemon extract นะคะทุกคนที่จะช่วยผลัดเซลล์ผิวเราที่ตายแล้วนะคะทำให้ผิวเราดูกลับมากระจ่างใสดู bright ขึ้นแล้วก็ยังมี yuzu extract นะคะเขาก็จะไปช่วยในการยับยั้งการสร้างเม็ดสีเมลานินนะคะแล้วก็ทำให้ผิวเราดูเรียบเนียนด้วยสำหรับใครที่เป็นกังวลเรื่องริ้วรอยนะคะไม่ต้องเป็นกังวลเลยเพราะว่าเจ้าตัวนี้นะคะเขามี เอ เอช พี เอ มาด้วยนะคะทุกคนก็คือ เอ เอช พี เอ เนี่ยเขาจะช่วยในการป้องกันริ้วรอยที่จะเกิดขึ้นบนใบหน้าของเราด้วยและเขาก็บอกไว้เลยนะคะว่าเขามีกลูต้าด้วยที่จะมอบความกระจ่างใสให้ผิวก็มีวิตามิน บี สาม นะคะที่จะช่วยให้ผิวเราดูกระจ่างใสอ่อนวัยอย่างเป็นธรรมชาตินั่นเองคือเขาเคลมไว้ขนาดนี้เลยตัวของอายนะคะได้ทดลองใช้เจ้าตัวนี้เป็นระยะเวลาหนึ่งอาทิตย์แล้วนะคะอายรู้สึกว่าเขาเป็นเจลที่ค่อนข้างทาง่ายเลยนะคะทุกคนแล้วก็ทาได้ทั้งหน้าแล้วก็ผิวกายเลยนะคะคือเวลาที่เราทาลงบนหน้าอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ทิ้งความเหนียวเหนอะหนะไว้บนหน้านะคะแล้วมันยังทำให้หน้าเราดูชุ่มชื้นมากขึ้นแต่งหน้าก็ดูติดง่ายขึ้นก็เวลาที่เราทาลงบนผิวเนี่ยผิวเราอ่ะมันก็จะดูแบบว่าเออฉ่ำน้ำดูแบบว่าชุ่มชื้นสิ่งสำคัญที่ไอชอบเจ้าตัวนี้เลยก็คืออายอ่ะเป็นคนผิวแพ้ง่ายนะคะแต่ว่าเจ้าตัวเนี้ยเขาไม่มีพาราเบนไม่มีน้ำหอมไม่มีแอลกอฮอล์นะคะแล้วก็ไม่มีซิลิโคนด้วยนะคะเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์มากๆสำหรับคนที่แพ้ง่ายแล้วก็ผิวอ่อนแอแบบอายสรุปรวมกันเลยแล้วกันนะคะไอรู้สึกว่าครีมซองเซเว่นตัวเนี้ยเป็นครีมซองที่ค่อนข้างโอเคเลยทำออกมาได้ดีนะคะทุกคนเพราะว่าเขาไม่มีพวกพาราเบนไม่มีน้ำหอมไม่มีแอลกอฮอล์อะไรเงี้ยคนที่แบบผิวแพ้ง่ายเหมือนอาย ก็สามารถใช้ได้นะคะทุกคนแต่ว่าทางนี้ทางนั้นก็คือทุกคนต้องไปทดลองด้วยตัวเองกันก่อนนะคะ คนที่แบบเอออยากผิวหน้ากระจ่างใสลดเลือนจุดด่างดำอะไรอย่างเงี้ยอยากหน้าใสอะทุกคนก็แนะนำเจ้าตัวนี้นะคะ ทุกคนเขามาในราคาที่ถูกมากๆเลยก็คือ สี่สิบเก้า บาทนะคะ ในขนาด สามสิบ กรัม ก็ถือว่าเป็นขนาดที่ค่อนข้างเยอะนะคะแล้วก็ใช้ได้นานด้วยนะคะ ก็ใครที่อยากได้ก็สามารถไปหาซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขาเลยนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย